เฮ้ย ได้แล้วเว้ยท่อนหนึ่ง
เสียงอะไรวะ ตัวอะไรวะ เมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะ มันมีเสียงคล้ายๆหมาหอนก็ไม่ใช่ เสียงเก้งก็ไม่เชิงนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ตอนแรกผมได้ยินนะ แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบพวกพราน พาหมามา แต่ไม่ใช่นะหมา ถ้ามันจะเห่ามันก็ต้องเห่ายาวๆนะ อันนี้ ทีเดียวหาย แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเป็นทีที่สองนะ นั่นนะ โอ้โห ไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีเสียงลมกับเสียงไผ่ พี่ๆอาจจะได้ยินไม่ชัดนะเพราะในกล้องเนี่ยมันรับเสียงพวกเสียงลมกับเสียงอ่าไม้เสียดสีกันนะ โอ้เสียงไผ่ยังยังหลอน แต่ผมมันได้ยินเสียงชัดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันดังมาแถวๆนู้นนะพี่ๆอันนี้เนี่ย ผมเอ่อคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสัตว์หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมไม่มั่นใจนะครับพี่ๆ ไม่เป็นไรฝุ่นนิดหน่อย ตะเกียบค่อยหายไปไสวะ ไต่แล้วตะเกียบหาย อร่อยมากครับพี่ๆต้มสุกด้วยนะ นี่ อร่อยครับ สุดยอด เหลือไข่อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้เผาไปเลยครับ ได้ยินเสียงกันแล้วนะ ร้อน โอ้ย อร่อยเว้ยกินอย่างนี้ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับผมก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมหน้ากระต๊อบอ่าหลังเดิมของผมนะผม ช่วงนี้ก็จะเห่อกระต๊อบหลังใหม่นี้หน่อยนะครับผมมาเกือบทุกวันเลยนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยผมก็จะ มาทำคลิปอยู่ที่กระต๊อบตรงนี้นะผมผมจะ อ่าปรับปรุงให้มันดูสวยขึ้นทีละนิดทีละนิดนะผม หาอะไรมาประดับแล้วก็อ่าทำอะไรเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆจนกว่ามันจะ เอ่อสุดจริงๆนะผมแบบทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับพี่ๆแล้วผมค่อยไปที่อื่นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะทำให้มันแบบ เอ่อแบบเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับผม ก็จะอาจจะทำให้พี่ๆ เอฟ ซี เบื่อนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ถือว่าดูแบบค่าเวลาไปนะครับพี่ๆนะผมทำอ่าทำอันนู้นทำอันนี้นะผม อย่างเช่นอ่าคลิปนี้นะพี่ๆผมก็อ่าได้มา อ่าเตรียมฟืนไว้นะผมหาฟืน เพื่อที่อาจะเก็บไว้ เอาวันหลังมาเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนมันตก หรือว่าอากาศไม่เป็นใจอย่างเงี้ย เออ บางทีหาฟืนค่อนข้างที่จะลำบากนะผมพวกไม้ไม้จริงนะผมพวกฟืนไม้อ่า อ่าไม้ไม้จริงนะผมต้นหนาๆที่มันไม่ใช่อ่าไม้ไผ่นะผมไม้ไผ่ มันติดง่ายนะแต่ว่ามันมอดไวมากก็คือมัน อ่าติดแรงเร็วแล้วก็ไวมากก็คือมัน ให้ความอบอุ่นได้แป๊บเดียวนะครับผม ก็คือผมพยายามหา ไม้ที่มันมีแก่นแล้วก็อ่าท่อนใหญ่ๆหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะ นำมาเรื่อยเรื่อยแล้วเป็นท่อนๆแล้วก็ผ่านะครับผมเพื่อที่จะ มันจะได้ไม่ยาวเกินอ่าเตาของผมนะพี่ๆนะ อ่าพี่ๆอาจจะสงสัยนะครับผมทำไมผมทำเตาแล้วใส่ดินไม่เต็มนะผม ก็คือจุดประสงค์ของผมก็คือ อ่า อย่างนี้นะครับพี่ๆก็คือ ถ้าผมใส่ดินจนอ่าพอดีกับขอบไม้เนี่ย สมมติผมสุ่มฟืนหรือว่าวางฟืนไปเนี่ยเวลาไฟมันมอดแบบเนี้ยเนี่ย อ่า ฟืนเนี่ยที่มันมีอ่าก้อนถ่านเนี่ยมันจะกิ้งตกลงมาใส่ฟากที่ผมปูไว้นะครับผม ผมก็เลยคิดว่าทำให้มันอ่ามีขอบขึ้นมากันหน่อยดีกว่าเวลาฟืนมัน อ่ามอดลงหรือว่ามันยุบตัวลงเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องกิ้งตกลงไปใส่ฟากเรานะครับผม ก็นี่ก็คือเป็นอ่าความคิดส่วนตัวนะครับผมพี่ๆผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรนะครับผมแต่ผมคิดว่าผมว่าทำแบบนี้น่าจะ work สำหรับอ่ากระต๊อบของผมนะครับผมถ้าสมมุติ อ่า อ่าถ่านมันน่ะกลิ้งลงไปใส่ฟากเนี่ยยังไงก็ไหม้แป๊บเดียวนะครับผมไม่เกินห้านาทีเนี่ยก็คือลามแน่นอนนะพี่ๆผมตั้งใจที่จะอ่าทำให้มันมีขอบนะครับพี่ๆนะ <laughs> พี่ๆอาจจะแนะนำมานะครับผมผมก็รับฟังนะครับผมผมก็จะนำไปปรับปรุงใช้ในอ่า อ่าหลังอื่นหรือว่าอ่าครั้งถัดไปนะครับพี่ๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์นะครับ ที่อ่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆอ่ากำลังใจนะครับพี่ๆ <laughs> อ่าตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากๆนะครับพี่ๆอืม อ่าพี่ๆแนะนำมาใช่ไหมครับผมก็คือ พี่ๆบอกว่าอ่าควรทำประตูถ้าไม่ทำประตูเนี่ยเวลานอนหรือว่าไม่อยู่กระต๊อบเนี่ยให้เอาบันไดขึ้น อ่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีประตูก็ต้องเอาบันไดขึ้นนะครับผมแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ย ว่าเมื่อนานแล้วนะ ก็ต้องเอาบันไดขึ้นนะผมไม่ใช่อะไรหรอกหมามันชอบขึ้นไปแล้วก็ไปคุยหม้อข้าวหม้อแกงเอ่อหกเรี่ยราดแล้วก็หมดนะผม ก็เลยต้องอ่าดันบันไดขึ้นไปบนบ้านเวลาไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนนะครับพี่ๆนี่นะ <laughs> อ๋อ ผมลืมไปครับพี่ๆนี่นะวันนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อครั้งแรกแล้วก็เป็นคลิปแรกนะผมตั้งแต่ผมเอ่อเริ่มทำคลิปมานะครับพี่ๆนี่นะ ก็คือ อันนี้ก็คือหม้อของผมนะ นี่อันนี้ก็คือถ้วยแล้วก็ตะเกียบของผมนะครับพี่ๆ เอ่อ ตอนแรกนะครับพี่ๆผมเอง ตั้งใจที่จะมาต้มกินมาม่านี่แหละแต่ว่าใช้หม้อต้มนะแต่ผม เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนผมจะใส่ไว้ในกระเป๋าไปแล้วนะเหมือนแม่ผมจะเอาออกไปล้างอ่ะอีกรอบหนึ่งอ่ะเขา อ่าแม่คิดว่าผม อ่าผมใช้ไปแล้วก็เลยจะล้างให้ผมนะ ก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามาในกระเป๋าตอนแรกผมเตรียมของไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับผม ทำตะเกียบขึ้นมานะครับผมแล้วก็หม้อผม ไม้ไผ่ท่อนนี้น่ะอ่าบอกไว้ก่อนนะผม มันเล็กมากๆนะผมจริงๆมันต้องท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะพี่ๆ อันแต่ว่ามันมันเป็นรูนะผมพวกหนูพวกกระรอกมาเจาะมันก็อ่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคนะผม พอแบบไม่มีรูนะ อีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากจะตัดไม้เพิ่มนะผมถ้าเอามาใช้งานได้ไม่เยอะเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะผมอันนี้ผมก็เอามาจากที่ ผมเก็บไว้ทาบอย่างเงี้ยนะผมทาบตรงนี้นะพี่ๆก็เลยอ่ามันเหลือใช้ผมก็เลยมาทำแบบนี้นะแล้วก็มันใส่ไข่ได้ ใส่ไข่ไม่ได้นะใส่ได้แค่แบบอยู่ตรงขอบอ่าปากของไม้ไผ่นะพี่ๆ ผมเองก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการ อ่าหาไม้ไผ่อีกชิ้นหนึ่งมาปิดไว้แล้วก็ให้อ่าความร้อนแล้วก็ไอน้ำจาก อ่าไม้ไผ่น้ำตรงเนี้ยให้มันขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะให้ไข่มันมีอ่าความสุขนะผม อ่า ไข่เนี่ยก็ ผมอยากกินยำมะตูมมันก็ได้ยำมะตูมจริงๆนะผมแต่ว่ามันไม่ได้ยำมะตูมแบบเป็นก้อนนะมันออกเป็นแบบ อ่า เหลวๆหน่อยนะผมแต่ว่าไข่แดงเนี่ยอาจจับตัวเป็นก้อนแล้วผมเหลือแต่ไข่ขาวเนี่ยแหละครับผมแต่ก็อร่อยนะครับผมพี่ๆ อืม นี่ตะเกียบนะผม <laughs> ก็ ไม่ได้เออมันอยู่ในถุงเดียวกันหมดอะก็เลยพลาดไม่ได้เอา อะไรมาสักอย่างแม้กระทั่งช้อนนะผม ก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับพี่ๆนะก็ ก็โชคดีที่มันยังอ่าใช้การได้ ถ้าสมมติ ถ้าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะต้องกินมาม่าดิบนะผมผมเองก็ อยากลองดูนะผมถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ผมก็กินมาม่าดิบเหมือนกันนะผมแต่สรุปคือมันได้แล้วก็น้ำมันร้อน ร้อนนะ แต่มันไม่ถึงกับเดือดนะผมผมร้อนไม่ไหวนะแต่มันร้อนจนอ่าลวกมือลวกปากได้ครับผม อ่าแล้วก็ อร่อยมากๆครับพี่ๆนะ <laughs> ผมว่ากินข้าวในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยเป็นพิเศษนะหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆแต่รู้สึกว่ามัน แปลกใหม่แล้วก็กินอร่อยนะพี่ๆนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่อ่าได้กินน้ำต้มนะน้ำต้มจากกระบอกไม้ไผ่นะผมมันจะมีกลิ่น หอมของกระบอกไม้ไผ่นะผมมัน ก็อารมณ์คล้ายๆประมาณข้าวหลามนะครับพี่ๆนะ <laughs> โอเคครับพี่ๆก็คลิปนี้เนี่ยผมแค่จะมาหาฟืนนะ ก็กลายเป็นคลิปที่ต้องอ่าสาธิตในการ ประทังชีพนะครับผมในการที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะผมมีแค่มีดเล่มเดียวนะผมก็สามารถที่จะ มีช้อนอ่า ไม่ใช่ดิ <laughs> มีตะเกียบแล้วก็มีถ้วยนะผมก็บอกไม้ไผ่นะผมสามารถที่จะ ใช้ทดแทนกันได้นะครับพี่ๆนะก็ ความสามารถผมก็ยังไม่ถึงหรอกแต่ แต่แนะนำประมาณนี้ผมผมก็ไม่ได้เก่งนะแต่พูดไว้ว่ามันทำแบบนี้ได้ครับพี่ๆถ้าเกิดวันไหนพี่ๆ เอฟ ซี เข้าป่าแล้วบังเอิญลืมเหมือนผมเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้นะผมนะ <laughs> โอเคครับพี่ๆ สงสัยคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆวันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำประตูนะครับ แล้วก็ ฟากฝั่งฝั่งนู้นนะผมที่มันยังเป็นรูอยู่อย่างนั้นน่ะผมก็จะไปหาตัดไม้ มาปิดนะผม โอเคครับพี่ๆก็ ช่วงท้ายนี้อาจจะพูดมากนิดหนึ่งนะผมก็ พูดเท่าที่ผมอยากจะบรรยายหรือว่า present ทุกอย่างที่ผมเจอในวันนี้นะครับพี่ๆนะแล้วก็รวมถึงคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ๆนะ ก็ขอบคุณครับผมพี่ๆก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ นี่นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ผมก็ได้เตรียม ฟืนไว้นะผมไว้ก่อไฟนะผมท่อนเล็กๆนะผม นะ แล้วก็ วันหลังเนี่ยผมจะมาจัดการในช่องนี้นะครับผมแล้วก็ ฝ้าฝั่งนี้ผมอยากจะเพิ่มอีกสักแผ่นหนึ่งนะครับพี่ๆแล้วก็ไอช่องอ่าช่องลมนี้นะครับพี่ๆผมก็จะหาฝ้ามาปิดทับมันไปอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อให้มันมิดชิดมากกว่านี้นะครับพี่ๆส่วนประตูนะครับพี่ๆผมก็จะมาจัดการวันหลังนะครับผมปประตูเนี่ยผมยังจะออกแบบเป็นแบบไหนผมยังไม่รู้นะครับพี่ๆผมรอรอให้ผมคิด แบบไปได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาอ่า ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าฝีมือของผมจะเป็นยังไงนะครับพี่ๆเดี๋ยว ยังไงก็ต้องไปปรึกษาพ่ออยู่ดีนะครับผมเพราะว่าทำสุ่มสี่สุ่มห้านะมันมีแบบ ยังไงอ่ะอย่างเช่นบันไดนะครับผมถ้าเป็นเลขคู่ มันจะกลายเป็นบันไดผีถ้าประตูมันผิดฝั่งหรือว่าเอาเข้านอกเข้าในหรือว่ายังไงเนี่ยผมกลัวมันจะเป็นทริคหรือว่ามันจะกลายเป็นอ่าการถืออะไรสักอย่างนะครับผม นะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนนะครับผมตอนนี้มืดแล้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปนี้นะครับพี่ๆผมอาจจะพูดมากช่วงท้ายคลิปนะก็ เอ่อ ผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับพี่ๆบ้างนะผมไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็พูดก็อย่างที่ผมบอกครับผมอยากจะ present นะ ก็คือจะพยายามจะอธิบายพี่ๆได้เข้าใจนะผมเพื่อที่ไม่ให้พี่ๆรำคาญนะผมผมจะไม่พูดอ่า เรื่องนอกประเด็นนะผมผมจะพูดแต่ในเรื่องอย่างเดียวนะครับผมไม่พูดนอกเรื่องนะครับโอเค